สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง YouTube Doctor Lean นะคะ มีหัวข้อที่จะมาแชร์นะคะ ในเรื่องของวิธีการเรื่องของการพอตกราฟ Pareto นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หัวข้อที่ มีคนถามกันมาเยอะนะคะ ในเรื่องของวิธีการพอต Pareto พอตยังไง ทำยังไง ใช้โปรแกรมอะไรนะคะ วันนี้ก็ เอามาแชร์กันนะคะ ซึ่งพอตไม่ยาก ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างของกราฟ Pareto ที่เรามีการพอตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ในส่วนของกราฟ Pareto ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งของ เซเว่น คิว ซี Tools นะคะ ที่เราต้องเอามาใช้ในการเลือกหัวข้อปัญหาว่าเราควรจะไปทำการแก้ไขปัญหาตัวไหนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ซึ่งตามหลักการของ Pareto ก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ ก็ แปดสิบ ดูยังไง ก็คือ แปดสิบ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีสัดส่วน ของปัญหาเนี่ยเยอะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราจะต้องเอาไปทำการแก้ไขนะคะ ก็ในส่วนของข้อมูลที่เราจะต้องใช้ในเรื่องของการพอต Pareto จะเป็นข้อมูล ตามตัวอย่างด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูวิธีการ อีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสอนในเรื่องของตัว เซเว่น คิว ซี Tools นะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการพอต Pareto Graph นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ พอตในส่วนของ Pareto Graph นะคะ ก็เดี๋ยว มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการในการทำยังไงนะคะ วิธีการเนี่ยไม่ยาก อันนี้เดี๋ยวจะ copy sheet นะคะ ของตัว Excel นะคะ มาเป็นอีกหนึ่งชีตนะคะ เพื่อที่จะ เอามาสอนในเรื่องของการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบกราฟตัวนี้ออกก่อนนะคะ อ่ะ โอเค ก็ในส่วนของข้อมูลนะคะ เราจะมี ข้อมูลเป็นตารางนะคะใน Excel ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลที่ยกตัวอย่าง ขึ้นมานะคะ เช่น ถ้าเรามีข้อมูลนะคะ ที่จะต้องการในการพอตกราฟ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือข้อมูลแสดงถึงปัญหานะคะ ก็จะมีปัญหาอยู่ สี่ ลักษณะด้วยกัน อันแรกก็จะเป็นตัว broken นะคะ ตัว scratch นะคะ ตัว white mark แล้วก็ตัว dirty นะคะ ซึ่งในแต่ละปัญหานะคะ ก็จะมีความถี่ในการเกิด สามสิบ ชิ้น สิบห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ ห้า ชิ้น แล้วก็ สิบ ชิ้น ทั้งหมดรวมเป็น หกสิบ ชิ้นนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของการคำนวณที่เป็นเปอร์เซ็นต์ defect ก็คือเปอร์เซ็นต์ของเสียนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ถ้าใครคำนวณไม่เป็นนะคะ มีข้อมูลเป็นจำนวนชิ้นเนี่ย สามารถคำนวณได้ก็คือกดเท่ากับนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่จำนวนของเสีย แล้วก็หารกับจำนวนรวมนะคะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเสียนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ของเสียอยู่แล้ว ก็สามารถนำมาพลอตเพื่อเตรียมเป็นข้อมูลในส่วนของการทำ Pareto ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลปัญหาตัวที่สองนะคะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะคะ ก็รวมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตารางถัดมาเป็นตารางของการทำเปอร์เซ็นต์ตัวสะสม หรือเราเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ accumulate นะคะ ย่อเป็น เอ ซี ซี นะคะ ก็ปัญหาตัวแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า บวก แปด ก็ แปดสิบสาม นะคะ ก็บวกสะสมไปเรื่อยๆ แปดสิบสาม บวก สิบเจ็ด เท่ากับ ร้อย นะคะ อันนี้ก็จะรวมกันทั้งหมดเป็น ร้อย นะคะ สะสมนะคะ อ่ะ โอเค จากข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ก็เตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำมาพลอตกราฟนะคะ วิธีการก็คือคุมทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเอาง่ายๆ ถ้าเราไม่คุมทั้งหมดนะคะ ก็ใช้เฉพาะในส่วนของตารางที่เราใช้ข้อมูลก็คือจะทำการคุมในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ defect กับเปอร์เซ็นต์สะสมนะคะ แล้วก็ไปที่ insert นะคะ แล้วก็ไปที่กราฟนะคะ ก็เลือกเป็นกราฟ type นี้นะคะ เป็นกราฟแท่งนะคะ ออกมาก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลในส่วนของตัวกราฟที่ได้เนี่ย แกน x จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็จะต้องไปเปลี่ยนแกน x ใหม่นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลบทิ้งก่อน อ่า โอเค ถ้าเราคุมทั้งหมดนะคะ คุมทั้งหมด ก็จะได้ข้อมูลที่รวมแกน x ด้วยนะคะ อ่า ก็จะเห็นว่าอันนี้มีข้อมูลแกน x นะคะ เป็น broken scratch white mark dirty นะคะ total เราไม่เอาเนี่ย ถ้าเราทำด้วยวิธีการแบบนี้เราสามารถลบทิ้งได้ในส่วนของตัวแท่งไหนที่เราไม่เอานะคะ อย่างเช่นตัว frequency เราถูกคำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวอันนี้เราลบทิ้งนะคะ ก็คลิกที่แท่งกราฟแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะคะ ตัวที่สองก็คือข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ defect อ่ะอันนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ defect คราวนี้แท่งถัดไปที่เป็นสีเทาๆนะคะ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์สะสม คราวนี้ในการพอตตัว Pareto เนี่ย กราฟแท่งก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเสีย แล้วก็กราฟเส้นจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์สะสม คราวนี้จะทำยังไงในเมื่อมันเป็นแท่งทั้งสองอันนะคะ ก็ใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็มากดที่ Change Series Type Graph ก็คือเป็นการเปลี่ยนประเภทกราฟนะคะ จากกราฟแท่งให้เป็นกราฟเส้นนะคะอ่ะโอเคอ่ะนี่นะคะอ่ะแล้วก็ไปกดที่เส้นนะคะ คราวนี้ก็ได้กราฟเส้นออกมาแล้วนะคะอ่ะปรากฏว่ามันเปลี่ยนสองอันเลย แต่เราไม่ต้องการสีส้ม เดี๋ยวกดใหม่ อันนี้เช้งกดแค่แท่งเดียวนะคะ ให้เป็นอันนี้แบบเส้นและแท่งนะคะ รวมกันอ่ะโอเค เราก็จะได้แล้วนะคะ ในส่วนของแท่งกับเส้น แต่คราวนี้เมื่อกี้เราคุมข้อมูลเกินนะคะ รวม total ไปด้วย ในส่วนของ total ถ้าเราไม่เอาเนี่ย เพราะว่าในการพอตเราไม่รวมตัวเปอร์เซ็นต์รวมนะคะ เราก็จะพอตเป็นแยกแต่ละประเภท เราก็สามารถคลิกที่แท่งเนี้ยนะคะ แล้วก็กดลบทิ้งได้เลย อันนี้ อันนี้ลบเกินละ เอาใหม่ อ่ะ โอเค ลบอันนี้นะคะ เอาไม่ได้ ถ้างั้นมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าลบแบบนี้ไม่ได้ก็คือ ไปเปลี่ยน legend ตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าพื้นที่ที่เราจะคลุมนะคะ ก็ไม่ต้องคลุมพื้นที่ที่เป็น total ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ข้อมูลมาแล้ว คราวนี้ถ้าเราเห็นว่ากราฟแบบเนี้ยที่ที่มันพอตนะคะ มันลักษณะหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้ชิดกัน ด้วยหลักการเนี่ยพอต Pareto เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ถูกต้องนะคะ ก็จะสามารถย่อขยายในส่วนของแท่งได้ เราก็สามารถคลิกที่แท่งนะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือก format data series นะคะ แล้วก็ปรากฏที่ตรงเป็น series overlap นะคะ ให้ข้อมูลแท่งกราฟเนี่ยมันมีความโตขึ้น แล้วก็จะมีความซ้อนทับกันนะคะ overlap แล้วก็ปรับที่แกปอันนี้ได้ อันนี้ก็คือสามารถเลื่อนความหนาความกว้างของแท่งกราฟนะคะ ก็จะปรับสองส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราปรับเอาตามที่ดูแล้วให้มันชิดกันนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี overlap ตรงนี้หนึ่งอันนะคะ overlap หมายถึงซีรีส์มันจะมีความซ้อนทับกันนะคะ คราวนี้ในตัวสีนี้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ก็คือคลิกขวานะคะ เลือกตรง Format Data Series นะคะ ก็สามารถเลือกประเภทของตัวสีได้ว่าอยากจะเอา pattern แบบไหนนะคะ กดด้านขวาเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชัน Windows สิบ ก็สามารถเลือก pattern ที่เป็น Standard ได้นะคะ อ่ะ โอเค แต่นี้เดี๋ยวเราใช้สีน้ำเงินแล้วกันนะคะ อ่ะ คราวนี้จากตรงนี้เองนะคะ เราต้องการใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลตัวเลขด้วย แล้วก็ add data label นะคะ คลิกขวา แล้วก็กด add ก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็สะสมครบที่หนึ่งร้อยปรับในส่วนของขนาดนิดนึงให้เป็นตัวหนานะคะ อ่า ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์ด้วยหลักการของ Pareto นะคะ ก็ต้องเรียงจากมากไปน้อย ก็จะเห็นว่าตัว Dirty เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ แปด นะคะ มันไปอยู่ข้างหลัง อันนี้เกิดจากการที่เราเรียงข้อมูลไม่ดีนะคะ ก็เราสามารถปรับแบบนี้ได้ก็คือสามารถคัดนะคะ คอลัมน์นี้แล้วก็ insert แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องดึงสูตรใหม่ตรงในตารางนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันปรับลำดับในการเรียงใหม่ ก็จะได้แล้ว อันนี้คือเป็น Pareto Graph เปอร์เซ็นต์สะสมเป็นกราฟเส้นนะคะ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ถ้าเราอยากเปลี่ยนในส่วนของสีเส้นก็สามารถไปคลิกที่ Format แล้วก็เลือกเฉดสีแบบนี้นะคะ หรือว่าสีในส่วนของตัวอักษรก็ไปที่ Home เลือกตัว Format ของตัวอักษรได้ ของอักษรตัวเช่น เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตานี่ก็จะตรงตามตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการพอต Pareto Graph ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นหนึ่งในส่วนของ เจ็ด คิว ซี เซเว่น ทู นะคะ ในส่วนของกราฟ Pareto ตามในส่วนของช่อง YouTube Doctor Lean นะคะ